ชาวบ้านร้องสื่อโจรชุมงัดห้องบ่อย หยามใจจับไม่ได้ วอนเจ้าหน้าที่มาดูสักนิดนึงก็ยังดี เมื่อเวลา 18 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในซอยเขาตะโล พื้นที่หมู่ที่ 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังถูกคนร้ายเข้าไปก่อเหตุงัดห้องพักเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินอยู่บ่อยครั้งจนนับไม่ถ้วน พร้อมทั้งนำกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพคนร้ายไปได้อย่างชัดเจนมาช่วยให้นำเสนอข่าว เพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามตัวมาดำเนินคดี รวมไปถึงเตือนภัยให้กับชาวบ้าน โดยทั่วไป หากพบเห็นจะได้ป้องกันตนเองและทรัพย์สินไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคนร้ายรายนี้ โดยนางสาวหทัยรัตน์อายุ 43 ปี ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในห้องเช่าและตกเป็นเหยื่อของผู้เสียหายเปิดเผยว่า ตนเองนั้นถูกคนร้ายเข้ามาโจรกรรมโดยวิธีการงัดประตูเข้าไปขโมยทรัพย์สินถึง2 ครั้งแล้ว ขณะนี้ต้องใช้ชีวิตแบบหวาดระแวง เพราะกลัวว่าคนร้ายจะเข้ามาตอนที่ตนเองอยู่ในห้อง เกรงว่าจะได้รับอันตราย เนื่องจากคนร้ายย่ามใจ เพราะเคยเข้ามาก่อเหตุแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากนี้ยังมีห้องอื่นๆที่เคยโดนก่อเหตุในลักษณะเช่นเดียวกันนี้ แต่ไปแจ้งความก็เพียงบันทึกประจำวันไว้ เพียงกระดาษใบเดียวเท่านั้น ขณะที่นางจำเรียนพานประทีปอายุ 57 ปีเจ้าของห้องเช่าที่เกิดเหตุได้กล่าวว่า มีคนร้ายเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์อยู่บ่อยครั้ง จนผู้เสียหายไม่คิดที่จะไปแจ้งความแล้ว เพราะแจ้งไปก็เหมือนทำอะไรไม่ได้ คนร้ายคนเดิมๆก็ยังคงวนเวียนกลับมาก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับเป็นบ้านของตัวเอง เลือกงัดห้องตามอัธยาศัย จึงอยากวิงวอนขอให้เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเห็นใจชาวบ้าน เนื่องจากขณะนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดี กลับมายังถูกซ้ำเติมจากพวกโจรเหล่านี้อีกด้วย ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยปราบปรามโจรผู้ร้ายรายนี้อย่างจริงจัง หรือหลังจากแจ้งความไปแล้ว ก็ให้ช่วยลงมาดูสักนิดนึงก็ยังดี
ครับอยากให้พี่เล่าเหตุการณ์หน่อยครับว่าทำไมแถวนี้โจรมันชุกชุมแล้วก็มีการงัดห้องบ่อยจังนะพี่
มันจะเกี่ยวกับอะไรดีอะ มันไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะเนาะว่าคนมันก็ไม่ทำมาหากินมันอาจจะพวกยาเยอะอะไรหรือเปล่าช่วงนี้เนาะยุคนี้เนาะ
ครับ ครับ
มันน่าจะเป็นอย่างนั้น คิดว่า
แล้ว
มันมีทุกวันนะคะ
ครับ
มันมีทุกวันเลยงัดห้องงัดทุกห้องเยอะมากแล้วก็มาคนคนเดียวก็หลายครั้งแต่คราวนี้ว่าไม่มีใครไปแจ้งความเพราะว่าเขาเคยไปแจ้งหลายหนแล้วมันก็ไม่มี
ครับ อ๋อ
อะไรคืบหน้าก็มีแต่เราคนเดียวก็ยังแจ้งเขาไม่มาเราก็ยังจะแจ้งเหมือนเดิม
ไม่มี ครับ
ค่ะ
อยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ต้องให้ทำยังไงบ้างไหมพี่
ก็อยากจะฝากถึงว่า
ว่า
คือพวกเราก็ตัวเล็กๆกันเนาะมันทำอะไรไม่ได้แต่เราก็ยังหวังว่าเจ้าหน้าที่หรือผู้เกี่ยวข้องเรายังต้องพึ่งพาเขาอยู่อะค่ะเพราะว่าเราพึ่งพากันเองเราก็พยายามจะ พึ่งพาตัวเองแล้วค่ะแต่ว่า เรามันไม่มีอะไรที่จะไปทำอะไรได้ค่ะก็ยังหวังว่าเจ้าหน้าที่หรือ ผู้ที่เกี่ยวข้องเทศบาลหนองปรือหรือตำรวจสภ.หนองปรืออะไรประมาณนี้ ขอฝากหน่อยเถอะค่ะขอฝากเลยเพราะว่าตอนนี้มันแย่เหลือเกินทำมาหากินก็ยากอยู่แล้วอะค่ะแล้วยังมาเจออย่างนี้เด็กๆเขาก็ต้องกินต้องใช้แขกมันก็ไม่มีเนาะช่วงนี้เนาะมันลำบากมากอะค่ะ
ในช่วงนี้ฮะโจรชุกชุมขนาดเนี้ย รู้สึกหวาดระแวงหวาดกลัวบ้างไหมพี่
หวาดระแวงแล้วกลัวด้วยไม่
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะทุกครั้งที่เดินมาเข้ามานี่เราไม่รู้เลยว่าโจรหรือใครเข้ามาค่ะ
ครับ
มันเยอะมากเยอะจริงๆ
ครับ ก็ฝากให้หน่วยงานช่วยเคลียร์หน่อยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูให้หน่อยนะคะ <laughs> ให้มาดูสักนิดก็ยังดี
ตอนกลางคืนเนี้ยมีตำรวจผ่านมาดูบ้างไหมพี่คอยสังเกตเห็นไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่เหรอ
ไม่มีเลยมีไหมไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย เด็กๆก็กลัวเพราะว่าห้องเช่าที่เนี่ยมีแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นแต่ผู้หญิง
อ๋อ
แล้วโจรเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้กลัวเลยแล้วมันเข้ามาเป็นบ้านมันเลยมันเข้ามาคุ้นเคยเลยเพราะว่ามันก็รู้ว่า
จอดรถกระโดดเข้ามาเฉยเลยอะไรเงี้ยนะ
ใช่มันก็เดินเข้ามาเฉยเลยค่ะเพราะว่ามันก็รู้ว่าเข้ามาแล้วของหายแล้วก็ ไปแจ้งความตำรวจก็ไม่ตามอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะก็น่าจะใช่อ่ะค่ะ
อื ม ครับผม นี่ก็คือเขางัดห้องเลยใช่ไหมพี่
บอกเขาหน่อยนี่
อย่าง ทราบว่าห้องน้องเนี่ยโดนงัดมาถึง2 ครั้งแล้ว รู้สึกหวาดกลัวหวาดระแวงอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ก็อยู่ก็กลัวมากเลย กลัวมากเพราะมันเข้ามาเหมือนมันย่ามใจ
ครับ
ว่าเราทำอะไรไม่ได้ประมาณนี้
ระหว่างครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยที่มันเข้ามางัดห้องเนี่ยมันใช้ระยะเวลาห่างกัน กี่วัน
น่าจะประมาณ 2 เดือนกว่าหรือ2 เดือน
อ๋อเดือนสองเดือนก็กลับเข้ามาอีกเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็
ก็ทราบว่าแถวเนี้ยห้องแถวนี้ก็โดนกันหมดเลยเนี่ยฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะโดนค่ะโดน
อืม
แต่ก็เพิ่งไปแจ้งความมาเมื่อวานเนี่ย
อยากจะให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยอะไรไหมฮะ
ค่ะก็อยากจะให้มาตรวจตาหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าโจรเห็นหรือว่าอะไรประมาณนี้มีตำรวจมาผ่านมาบ่อยๆก็อาจจะไม่กล้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ตำรวจไม่ตามให้เขาก็เลยไม่ไปในซอยบ้านอ่ะ เขามันมีห้อง
น้องก็คือมันมี ลูกกุญแจคล้องอยู่เนาะ
ใช่ค่ะมีลูกกุญแจ
อ๋อเป็นแบบว่าแบบสายยูอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นสายยูแต่เป็นเล็กค่ะแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหญ่แล้วเพราะว่ามันน่าจะยากกว่าเดิมหรือว่าถ้ามันมาอีกประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
ลูกบิดข้างในก็ล็อกไว้มันก็สามารถที่จะอย่างนี้เข้าได้
อืม
อืม
มีอะไรที่ศูนย์ทรัพย์สินเสียหายไปบ้างไหมครับ
ก็มีกระปุกออมสินค่ะ
บุกออมสิน
ใช่ค่ะทั้งสองรอบ น่าประมาณ
โดนสองครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะประมาณพันกว่าบาท
สองครั้งแล้วมันมาสองครั้งคนเดียวกันเนี่ย
ใช่ไหมครับ
เคยมาครั้งที่แล้ว
มาตรงเดียวกันเนี่ยแหละมาแต่ห้อง
News24 ทิวากรกฤตมณีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน